ช่วงอยู่ดีมีสุข สนับสนุนโดย ทอรวงข้าวกุ้งหลวงไคโตซาน ถ้าพูดถึงเพลี้ย เมื่อก่อนเกษตรกรก็คงนึกถึงนาข้าว แต่สมัยนี้จากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต เจ้าเพลี้ยตัวดีก็ขยายตัวไปในพืชอีกหลายชนิด ที่ปวดหัวใจที่สุดก็คงไม่พ้นคนที่ปลูกมันสำปะหลังค่ะ ซึ่งหากรายใดไม่สามารถกำจัดได้ทัน เพลี้ยลงหัวมันแล้ว เรียกได้ว่าต้องตัดใจไถทิ้งแล้วปลูกใหม่เลยทีเดียวค่ะ
ปีที่แล้วนี่เพลี้ยจะมากเลยครับ
ระบาด มันมีผลเสียยังไง ถ้ามันมาจับแล้วเป็นก้อนข้างหลัง
คือ คือต้นมันจะไม่โตครับ
อืม
ต้นไม่โตแล้วก็หัวก็จะฝ่อ
ธนูทำยังไง เมื่อมันมีปัญหาอย่างเงี้ย
ก็ซื้อยามาฉีดแล้วมันก็แก้ไม่หาย
พอมารู้จักไคโตซานยังไงฮะ
รู้สึกว่าผลผลิตมันดีขึ้นนะครับ
ดียังไงครับ
ก็จากสามตันมาเป็นถึงหกตันถึงเจ็ดตันเนี่ยหรือว่า
อืม อืม
แปดตัน
อื
ได้ครับ
ม เห็นอย่างนี้แล้วมีความสุขไหม
ก็แตกกอเนี่ย ปลื้มครับ
เพราะว่ามันคือเงินของเราทั้งนั้น
ครับ
นะพี่นะ
มันคุ้มเหนื่อยคุ้มต้นทุนเลยครับ
อืม
การปลูกมันสำปะหลังเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เกษตรกรต้องใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การตัดเลือกสายพันธุ์ของมันที่จะปลูก การชุบแช่ท่อนพันธุ์ การปรับสภาพดิน การยกร่องให้ได้ขนาด ช่วงเวลาในการปลูก ช่วงเวลาในการฉีดพ่นยา ซึ่งถ้าเกษตรกรสามารถดูแลได้อย่างดีครบถ้วน ก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตจากพื้นที่เดิมๆได้มากทีเดียวค่ะ เหมือนกับคุณธนูวันนี้ ที่สามารถเพิ่มผลผลิตได้เป็นสองเท่า ในขณะที่ต้นทุนปุ๋ยยาลดลง คุณธนูบอกเราว่า เห็นอย่างนี้มันปลื้ม ถึงจะเหนื่อย แต่ก็คุ้มค่ะ ร่วมสร้างครอบครัวอยู่ดีมีสุขโดย ทอรวงข้าวกุ้งหลวงไคโตซาน